เอาครับวันนี้เราจะมาอยู่ดูจอมยุทธนะครับ จอมยุทธหญิงแห่งหุบเขาบ้านโนนอุดม เขาจะหว่านแหนะครับเห็นไหมครับวันนี้เขาจะหมานหรือเปล่าพระราชตามตรงนั้นหรือเปล่านะครับอ้าวหนึ่งสองจวดโอ้คือหว่านแหแตกแต่วะแน่นอนแท้คุณนะเอ้ยเดี๋ยวให้ลงงมนะว้ายกระเบือข้าวดึงอ้าวอืมครับหมานหรือเปล่านะครับเราจะซูมมาใกล้ๆนะครับโอ้ยเอาดูสิโอ้เห็นเป็นไผ่ปลาจวดๆแล้วอืมโอ้ดึกดักดึกดักอยู่ในแหแล้วครับเอ้ยแน่นอนอีกทีครับปลาในสระถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับแตกสวดๆอยู่ครับอืมสาวขึ้นสาวขึ้นสาวขึ้นไปแก่ขึ้นไปโอ้ยอ้าวสาวขึ้นไปให้เพื่อนๆดูสิโอ้โอ้มีแต่ปลาเข็งเนาะฮะนี่เนาะปลาเข็งกับปลาดุกจากโตเนาะบาดนี้
เต็มเผาอันเนี้ย
ดูนะตีนเผาอันเนี้ยพันนะ
อ๋อ
อืมพอกินแรงเลี้ยวแรงแล้ว